กลับไปทำที่บ้านได้เอารสชาติของบ้านเรา
อืม ใส่น้ำแดงเหรอ ลองหัวประกาศ
บ้านเราน้ำอะไรนะน้ำอะไรที่เป็นสีชมพูอ่ะ
เฮดูบอย
ไม่ใช่
น้ำอะไรนะ
น้ำที่น้ำดื่มอะนะ
อ๋ออะไรอุทัยทิพย์
เออเออน้ำอุทัยทิพย์อ่ะ ใส่ได้
นะ นี้มากินกาแฟ แล้วก็
จริงๆมากินสเต็กสเต็ก
มากินสเต็ก
แต่ดื่มกาแฟเขาก่อนเพราะว่ากาแฟเขาฟรีค่ะกินได้เยอะแล้วก็อร่อยด้วย
อุ้ย กาแฟฟรี
ถ้าไปซื้อข้างนอกเนี่ยอันเนี้ย4,500นะจะบอกให้
เหรอ
แก้
อ่ะดูดูด
อย่างกับเทเหูล้าใช่ไหม
ใช่ แต่เปล่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
<laughs> ขวดเขาแบบน่ากินมันเย็นๆนะคะน้ำเย็น
เป็นคล้ายๆน้ำเหมือนกับน้ำอะไรนะไม่ใช่น้ำโซดานะ
น้ำแร่ น้ำแร่ปะ
เออน้ำแร่
น้ำแร่อ๋อ
น้ำแร่ธรรมชาติ
น้ำแร่ อืม
ดูดูเขาใส่ถ้วยกาแฟด้วย
ชอบน่ารักน่ากิน
น่ากิน
น่ารัก
ไม่พอขออีกก็ได้
เหรอ วันนี้เราจะมากินสเต๊ะกันนะคะเมื่อวานนี้เรามากิน เมื่อวานเรากินอะไรนะ
ไอ้นั่นเนื้อแกะย่าง
เมื่อวานเรากินเนื้อแกะย่างวันนี้เราจะมากินสเต๊ะ
เนื้อแกะย่างกับกุ้งอาบน้ำ
กุ้งอาบน้ำ
ของจีน
<laughs> วันนี้เรามากินสเต๊ะดูบ้าง ชึบชึบ พี่ซอนอาบีกินกาแฟหมดไปแล้วแก้วนึงไปเอาเพิ่มไปเอาเพิ่ม
กาแฟ
มุมนั้นคือเขาให้กินฟรีใช่ไหมพี่
กินฟรี คุณอยากกินเท่าไหร่เรื่องของคุณ
เยอะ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 
มาทีไรพี่กินสองสามแก้วเนาะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ซอนอาบีก็วันนี้มากินสเต๊กกันแล้วพี่เขาก็จะไปเข้าไปที่สำนักงานอีก
อัยการ
อัยการนะคะ
อัยการวันนี้
วันนี้
มีคดี
จะมีงานอยู่ที่อัยการนะคะ
มีคดีที่จะต้องแก้ไข
อ่า มื้อนี้jasmine tim ก็จะมานั่งรอ
ไม่จะให้ลงไปถ่ายวิดีโอที่สวน เขาเรียกว่าสวนพฤกษศาสตร์ของ
อ๋อ
สวนคางคกสวนเลี้ยงคางคกสมัยก่อนนี่
อ๋อ อ
สมัยืก่อนตรงนี้ทำไมถึงเรียกศูนย์คางคกจริงๆแล้ว
ม
มันไม่ใช่เขาไม่ได้เลี้ยงคางคกนะแต่เพียงแค่ว่า ตึกอัยการตรงนี้กับตึกศาลรัฐธรรมนูญนะ
จ้ะ
ตึกศาลรัฐธรรมนูญตรงนี้ ก็คือเขาจะเอาน้ำเสียนี่กรองก่อนกรองน้ำเสีย ทีนี้เมื่อน้ำเสียมันไหลลงไปใช่ไหม
อืม จ้ะ
เมื่อน้ำเสียมันไหลลงไปแต่เขากรองแล้วนะน้ำนี่สะอาดสะอาดแบบไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะ
จ้ะ อ่า
ทีนี้ไอ้เจ้าตัว คางคกเนี่ย มันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆมันก็มาอยู่ตรงเนี้ยมันอาศัยอยู่ตรงนี้แล้วก็ตอนนี้มีกบหลายชนิดด้วยนะมีมากกว่า25ชนิดด้วยกบถ้าโชคดีอาจจะเจอแต่ปลาคาร์ฟกับปลา
อืม อ่าจ้ะ
เงินปลาทองปลาตัวยาวๆอ่ะ
อืม
คล้ายๆปลาคาร์ฟอ่ะปลาอีงอไม่แน่ใจว่าเหมือนปลาในอ่ะ
อ่า
เยอะมากเลยในสวนนั้นแล้วก็มีต้นไม้ที่อายุเก่าแก่มากถึง420 ปี เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายทำคลิปนะ
จ้ะ
อืม แล้วก็สวยมากเดินจากตึกข้างล่าง ตึกศาลฎีกานะเดิ
จ้ะ
นเลาะขึ้นไประยะทางประมาณ800 เมตรจะไปถึงตึกอัยการก็คือสุดเขตที่ท่องเที่ยวตรงนั้นนะข้างล่างนะตรงใต้สะพานลอยก็จะมีพวกเขาประดับประดาอะไรหลายๆอย่างมีเยอะแยะอย่างไอ้กังหันลมกังหันลมประดับเวลาลมพัดมันก็จะดังฟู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 ไปเลยนะแล้วก็
อืม อืม จ้ะ อืม
เขาก็จะทำที่นั่งพักสำหรับเด็กเวลาคุณครูพาเด็กๆมาออกมาทัศนศึกษามาสัมผัสธรรมชาติเพราะว่าตรงเนี้ยเด็กๆบริเวณเนี้ยคือตั้งแต่
อ่า
บ้านเด็กเล็กบ้านเด็กเล็กอนุบาลเห็นไหมอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเด็กประถมพวกเนี้ยเขาจะมาเรียนรู้ธรรมชาติมาสัมผัสธรรมชาติจริงข้างในมีหลายอย่างมีเห็ดด้วยวันนี้โชคดีอาจจะเจอเห็ดด้วยนะ
อืม เหรอ
แล้วก็มีดอกไม้หลากหลายชนิดข้างในแล้ววันนี้ปีนี้ไม่รู้ว่าเขาปลูกข้าวหรือเปล่านะ
อืมอืม เหรอ
เพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลาเลยไม่ได้ลงไปสัมผัส
เหรอ โหแล้วหนูเข้าไปแล้วหนูจะกลับออกมาถูกไหมเนี่ย
ได้ไม่เป็นไรก็ลงไปตรงไหนก็ถ่ายรูปไว้ว่าฉันมาตรงนี้แล้วเดินกลับไม่ก็ถ่ายตึก
อืม
ตรงนี้ไม่หลง
เหรอ
เดินเลาะได้เดินจนสุดละมีอ่างด้วยนะแล้วก็มีสะพานเดินเลาะไปเลาะมาเล่นในสะพานนี่โอ้สวยมากเดินทั้งวันนี้ก็ไม่พอ
อืม จ้ะ ถ้าหาทางกลับไม่เจอพี่ก็ขับรถไปรับหนูหน่อยนะ
ไม่มันจะมีอยู่แต่ในคลองมันจะอยู่แต่ในคลองจากถนนตรงนี้มาถนนตรงนี้เธอก็จะอยู่ตรงนี้แหละแต่เพียงแค่ว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีสะพานอยู่สองอันสะพานแรกเนี่ยข้ามไปที่
อ๋อ อ๋อ
ศาลฎีกา
จ้ะ
สะพานที่สองข้ามไปอัยการ
อ๋อพี่จะไปที่อัยการหรือศาลฎีกา
ที่จะไปอัยการ
โอเค
แต่ออกมาข้างนอกจะเป็นตัวกบเบลอใหญ่ขนาดเนี้ยกบหนึ่งตัวเนี่ยนั่งรออยู่ตรงนั้นก็ได้รู้เลย
โอ้ โอเคได้กบแล้ว
รู้เลยว่านั่นแหละอยู่หน้าอัยการนั่นแหละ
เดี๋ยวไปต้มยำกบกิน
อืม
โอเคโอเค
ชื่อของร้านนี้เนื้อนี่นุ่มมากเลยอร่อยและรสชาตินี่พอดีมากๆเลยอันนี้ confirm เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเวลากลางคืนนี่เขาจะขายแพงกว่านี้นะแต่นี่กลางวันเขาขายแค่9,500อันนี้กลางวันนะเป็นเมนูพิเศษ
เหรอ อ๋อ อันนี้สเต็ก
สำหรับ เพราะว่าอะไรบ้างทำไมเขาถึงขายถูกเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นศูนย์ราชการ คือส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ทั้ง
อ๋อ
ตึกศาลฎีกา
จ้า
แล้วก็ตึกอัยการบางทีเขาก็จะมาทานที่นี่
อ
แล้ว
ืม
ก็ในละแวกนี้ก็จะมีสำนักงานทนายความเยอะ
อืม
สำนักงานทนายความที่นี่เยอะ
อืม
ก็จะมีพนักงานเยอะแยะที่จะมาทานอาหารที่นี่ แล้วก็มีเมนูนี้ขึ้นมา
อืม
เมนูนี้เป็นเมนูที่ประหยัดอิ่ม
อืม
อย่างถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ไม่ ทานไม่หมดเนี่ยข้าวอย่าเพิ่งกินนะ จะกินไม่หมด
เหรอ
ให้กินพวกสเต็กไปก่อน
แล้วค่อยมาตามด้วยข้าว
แต่ข้าวนี่มันผัดแล้ว ผัดใส่กิมจิเออเป็นเรียกว่าสเต็กแล้วก็สไตล์เกาหลีแล้วกัน
อืม
เพราะว่ามันจะมีกิมจิเออ
จ้า
แล้วก็มีไข่ดาว
อืม
ข้างบน
ไข่ดาวนี่แหละของโปรดเลย <laughs>
เออก็นั่นน่ะเดแต่ก็คืออันนี้ confirm ได้เลยว่ามันอร่อย กินได้เลย
เหรอ กินก่อนกินก่อน พี่สอดชิมก่อน
ไม่เอาเดี๋ยวพี่จะรอเนี่ยของพี่กำลังมา
อ๋ออันนี้ของหนูใช่ไหม
เออแม่เดี๋ยวแบ่งกันกิน
เอ้ย มาแล้วของพี่ซอมาแล
โอ้ นี่ไง อันนี้ของพี่ซอนนี่จะเป็นลักษณะผัด
้ว อุ้ย
จะเป็นลักษณะผัด
อ๋อ
ก็คือเป็นสเต็กนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าเอาบ้านเราก็เรียกเอาเครื่องแกงมาราดอีกทีหนึ่ง
อ
อันืนี้ก็จะมีสลัดเหมือนกัน
ม
อันเดียวกัน แต่ข้าวเนี่ยจะเป็นแค่ข้าวสวยธรรมดา
อืม อ
คือข้าวชนิดนี้เขาจะคลุกน้ำมันแล้วก็คลุกเกลือนิดนึง
ืม อื
เออให้มันเป็นปลาแรมปลาแรมอันนี้คือพาสลีย์นะ
ม พาสลีย์อ่าที่
ที่โรยนี่คือพาสลีย์พาสลีย์นี่มันเป็นผงขายทั่วไปในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเมืองไทยก็มีขายนะ ถ้าสมมติว่าอยากจะไปทำอะไรประมาณเนี้ยก็ทำได้
อืม อืมอันนี้ของพิมพ์เตรียมจัดอ่ะนะพี่ซอพี่ซอน่ากินทุกอัน
อืม กิน
มามามา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ กล้อง กลับกล้องไม่ได้อีก กลับกล้องไม่ได้ กลับไม่ได้เราก็กินตรงนี้สิเอ๊ะ
ไม่ได้เหรอ
กลับไม่ได้
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
อันนี้เราก็จะตักออกมา อันนี้จะใส่ช้อนของพี่ แล้วพี่ก็จะตักข้าวออกมา
อืม
แบ่งออกมานิดนึง อืม แบ่งข้าวออกมานิดนึงโอเคทิมเอาไปได้เลย
สองชิ้นนี้เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน อันนี้ทิมตักอันนี้ไปด้วย เอาช้อนมา เดี๋ยวพี่ตักให้
ขอบคุณค่ะ นั่นนั่นนั่น
ไม่น่าจะมีกุ้งนะ
จะกินก็ต้องระวังอีก
อืม ไม่น่าจะมีกุ้งนะ
พี่ซอบอกว่าเดี๋ยวเข้าอัยการไม่ทัน ไม่เป็นไรน้องโปพกมาก็อยู่ห้องพี่ซอ
ไม่น่าจะมี เนื้อผัด อันนี้เป็นเนื้อผัด
จ้า
บ้านเราก็น่าจะเป็นผัดไอ้นั่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผัดรวมมิตรอะไรประมาณเนี้ย
ไหนหนูไม่เห็นมีสเต๊ะเลยอ๋อมันอยู่นี่อ๋อคือสเต๊ะอันนี้
นี่ไงเออ นี่ไง อืม อืมมากินเมื่อไหร่ก็อร่อย
อืม อร่อยอร่อยใส่สับปะรดด้วย
อืม ที่ว่าเนื้อมันอร่อยดีเนื้อมันนุ่มด้วย
เอออร่อยอร่อยอันนี้อร่อย ของพี่ซอเนี่ยอร่อย
อืม อืมเนื้อชอบเนื้อเนี้ยอร่อย แต่วันนี้อยากลองกินแบบผัดไง
อืม มีหอมมีโฮบักใช่ไหมเนี่ย
อืม
มี
บรอกโคลี
บรอกโคลี
อืม
มีพริก
พริกหยวก
อืมแล้วก็ มะเขือเทศถูกไหม
อืม
แล้วก็
แล้วก็หอมไอ้กระเทียม
อืมกระเทียม
กระเทียมกรีบ
แล้วก็สับปะรด
อืม
เนื้อด้วย
อืมอร่อย
อืม
อืมผัดเปรี้ยวหวานบ้านเราเลยเอาจับไปอีก
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยจ้ะ
อืม
อร่อยอร่อยจริงๆขอแบ่งข้าวหน่อยนะ
อืม
ข้าวก็กิมจิ
ข้าวผัดกิมจิ
ข้าวผัดกิมจิ
พี่ว่ามันทำได้พอดีมันไม่เลี่ยน
อืมอร่อยอร่อยพอดีได้
มันไม่เลี่ยนอืม
จะมีรสกิมจิหน่อย
อืม
ข้าวผัดอันนี้ จะเอาไปทำเป็นคิมบับก็น่าจะอร่อย
ค่ะ ก็ ข้าวสามเหลี่ยมนะ
อืมใช่
นั่นแหละ
อืม
มีรสนี้ด้วย
ใช่ อร่อยอร่อย อร่อยทั้งสองเมนูเลย
อืม อันนี้มันรสชาติเหมือนผัดรวมมิตรน่ะ
อืม
ผัดพริกแกงรวมมิตร อืม
บางคนจะบอกว่าไม่ชอบทานอาหารเกาหลีเพราะว่ารสชาติเขาจะออกจืดแต่อันนี้ไม่มีนะ
อืม อืม
อันนี้กลมกล่อม อร่อย
อันนี้เขามาพัฒนาใหม่ไง
อืม
บ้านเราเนี่ยเขาคงไปกินที่เมืองไทย
อืม
ข้าวราดแกงอ่ะ
อ่า
เนี่ย เขาก็เอาข้าวมาเป็นก้อนไง
อ่าใช่
ถ้าอยากกินอาหารก่อนปกติเกาหลีเนี่ยเขาจะกินกลับให้หมดแล้วก็เอาข้าวมาคลุกน้ำมันแล้วก็กิน
อืม
แต่บ้านเรานี่จะราดไปพร้อมกันไง อืมเมนูนี้ก็อร่อย
อร่อยอร่อยทุกเมนู
อืม ผัดพริกแกงรวมมิตร
อืม
สรุปแล้วนี่คือผัดพริกแกงรวมมิตร
อืม เหมือนผัดเปรี้ยวหวานเหมือนผัดเปรี้ยวหวานก็เหมือนเนาะ นะคะ อืม
เผ็ดนิดนึง สำหรับพี่นะเผ็ดนิดนึงอันเนี้ย
เหรอ
อืม ตักไปอีกตักไปอีก
ไม่เผ็ดนะพี่
พี่เผ็ดนิดนึงตักไปอีกอืม
เหรอกินแล้วพี่กิน
นี่เนื้ออยู่ฝั่งนี้
อ้าวพี่สองค่ะ
อืม
ชึบ
เกาหลีแก้เลี่ยนด้วยสลัดไง
อ๋อ
พี่ว่าถ้าทิมไปทำร้านอาหารที่เมืองไทย เป็นสไตล์นี้แหละ สุดท้ายก็มีกาแฟเสิร์ฟพี่ว่าน่าจะ
อืม
work นะ
คิดว่ากำลังจะหาต้นกาแฟปลูกอยู่
อืม
พี่คนที่เขาอยากได้ หอยทากที่พี่สอนเลี้ยงอะ
อ่า
เขาปลูกกาแฟอยู่ที่บ้าน
อืม
ก็อยากจะขอวิธีการปลูกอะไรเขาเนี่ย ให้เขาช่วยแนะนำ
คนเมืองเลยก็ปลูกมากนะเดี๋ยวนี้
เหรอ
เมื่อก่อนบ้านพี่ก็ปลูกต้นโอวัลตินอ่ะแต่มันตายไม่ได้ดูแลมันตาย
ต้นโอวัลติน
อืม
เหรออ่ะมันมีต้นเหรอพี่
ไม่เสีย
เหรอ โอวัลตินกับโกโก้นี่เหมือนกันไหม
คล้ายๆกัน
เหรอ
อืม เป็นพืชตระกูลเดียวกัน
อืม
พอปลูกแล้วก็ไปเก็บเม็ดมันมาตากแห้งตากแห้งแล้วก็คั่วคั่วแล้วก็ปั่น
อืม
ปั่นแล้วก็บดแล้วก็มาชงใส่นมอร่อยมากเมื่อก่อนกินประจำ
อืม ค่ะ อืมอร่อย
เด็กเสิร์ฟมันคงจะบ่น
ว่า
มีจานแล้วทำไมต้องใช้จานเล็ก
อืม ปกติเขาไม่ใช้กันใช่ไหม
มันจะมีบางเมนูเช่นเมนู สเต็กซี่โครง
อืม
หรือว่าสั่งเป็นเซต ถ้าสั่งเป็นเซตแบ่งกันกินนะไม่ต้องใช้
อืม
ของเรามันถ้วยใครถ้วยมันไง อันนี้เนื้อ
นะ
เนื้อนะ
จ้ะ สเต็กนี่ก็เนื้อเนาะ
อืม ถ้าเลี่ยนก็กินเนี่ยเพราะว่ามันอันนี้รสเปรี้ยวอมหวาน
จ้ะ อร่อย เมนูนี้เอาไปทำเป็น เมนูวันวาเลนไทน์
อืม ทุกอย่างสีชมพู
สีชมพู
พริกเขียวพริกแดง แครอท
ปาปริก้าใช่ไหม พริกเขียวพริกแดงนี่
พริกชี้ฟ้าได้
เหรอ
พริกที่เธอพริกไม่เผ็ดที่เธอซื้อไป
อืม
อืม โอ้กินกินกิน
อืม
อันนี้กินช่วยหน่อยเผ็ด
นะ อืมผมว่ามันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะโอเคอยู่นะอร่อย
ไม่เผ็ด
ที่กินโดนพริกหรือเปล่า สงสัยโด เม็ดเล็กนะ อือฮึ
ข้าวไว้กินทีหลังก็ได้กินอันนี้ให้หมด
ชิมไข่เขาหน่อย
กินเนื้อก่อนนี่ฮะข้าวว่ากินทีหลัง
น่ากิน น่าชิมไข่
ไข่กินทั้งหมด
อืม ใช่ อืมไม่กรอบไปชิ้นนึงเลย อืม
คุณ
อืมได้ได้
มันเยอะกินกินกิน พวกนี้ไม่กินกาแฟว่ะ หรือว่าเขาไม่รู้ว่ามีกาแฟ
รู้ น่าจะไม่รู้
ตั้งใจมานั่งใกล้กาแฟเพราะว่าขี้เกียจเดินไกล
อืม
เดินหลายเที่ยว
ผักอะไรเนาะน่ากินอันนี้
ก็ผักอันนี้น่ะผัก เขาเรียกอะไร อ้าว เวลาเขากินซ้ำห่อข้าวอ่ะ
อืม
เอาเต้าเจี้ยวมาห่อข้าว แล้วมีผัก
เหรอ
เราเรียกซ้ำผัก
อืม
เวลาไปเร็วจริงๆจะ 50 นาทีแล้ว
อืม เดี๋ยวบอกนะว่าจะบ่ายโมงแล้ว อ้าว ที่เข้าตอนเข้าไป
บ่ายโมง
บ่ายโมงพอดี
10
10 นาที
10 20ไม่ เขาสงสัยเขาใส่เนยนิดนึง อันนี้ผัดนี่เขาใส่เนยนิดนึง
อืม อร่อย
อืมมันไม่เลี่ยนมากเพราะว่ามัน ข้าวผัดกิมจิไง
เอานี้